สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำแกงส้มผักรวมค่ะนี่ค่ะน่ากินไหมคะ แล้ววิธีทำให้ผักกระเฉดกรอบๆนะคะเนี่ยผักกระเฉดเมย์ใส่ไว้ข้างล่างค่ะ นี่เลย วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะจะไปดูกันว่าเทคนิคทำให้ผักกระเฉดกรอบ นะคะใส่ตอนไหนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์จะทำแกงส้มผักรวมค่ะนี่เมย์มีผักกระเฉดอ่อนๆเด็ดเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าดอกกระหล่ำกับแครอทนะคะ นี่จะเป็นผักปังนะกับผักบุ้งเมย์หั่นไว้เรียบร้อยแล้วผักบุ้งนาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม หั่นรวมๆกันไว้แล้วเราจะมาโขลกพริกแกงกันเลยนะคะ ก็พริกแกงส้มค่ะเมย์ซื้อมาแค่สิบบาท จะไม่เอาเผ็ดมากนะคะเดี๋ยวลูกกินยาก นะคะเราจะมาโขลกพริกแกงส้มกับปลากระป๋องก่อนค่ะ ปลากระป๋องเมย์ใส่ไปเลยทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยคุณผู้ชม ใส่ไปสองกระป๋องนะใครจะเอายี่ห้อไหนรสไหนก็ได้แล้วเวลาตำอ่ะอันนี้ต้องค่อยๆแล้วนะ ค่อยๆบี้ๆเขาคุณผู้ชม เนี่ยใช้ทำแบบนี้นะคะ ที่ใส่น้ำไปด้วยให้เขานัวคุณผู้ชม ใครไม่ชอบน้ำปลากระป๋องก็โขลกแต่เนื้อปลาก็ได้ค่ะเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะเหลวแหละ ระหว่างนี้ก็จะเปิด ไฟไว้รอเลยนะคะ เนี่ยจะตั้งน้ำให้เดือดเนาะ เนี่ยค่ะแล้วก็เมย์ก็จะมีมะขามเปียก ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะปลาทับทิมนะคะคุณผู้ชมเมย์จะไปทอดแต่ก่อนทอดเมย์จะค้าวเกลือก่อนนะเนี่ยโรยเกลือป่นไป ค้าวเกลือให้ทั่วๆปลาเราจะได้เป็นชิ้นเป็นอันนะทอดจะไม่เละ เนี่ยค่ะค้าวเกลือแค่นี้แหละค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดตัดชิ้นแล้วเนี่ยก็ค้าวเกลือ ปลาเขาจะไม่ติดกระทะคุณผู้ชม นี่ จะได้มีรสชาติเนาะอ่ะเดี๋ยวไปทอดกันเลยค่ะระหว่างรอน้ำแกงเดือด ถ้าเป็นเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่นะ คนโตก็ต้องระวังนะคะไม่ใช่ระวังแต่เด็ก เนี่ยใช้ปลาทับทิมสองตัวแต่ว่าเป็นตัวไม่ใหญ่นะวันนี้ตัวเล็กๆก็เดี๋ยวจะทอดไปนะคะทีนี้ระหว่างทอดปลาเราก็ทำน้ำแกงเลยค่ะน้ำเราก็เดือดพอดีนะคะน้ำเปล่านี่แหละคุณผู้ชม ก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะที่เราโขลกกับปลากระป๋องอ่ะเป็นพริกแกงส้มนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาน้ำแกงน้ำเนี่ยล้างครกหน่อย มันจะมีที่ติดอยู่ที่ครกนะคะ ใครชอบข้นแค่ไหนก็ใส่เนื้อปลาได้เยอะเท่านั้นเลยนะ วันนี้เมย์ใช้เป็นปลากระป๋องคุณผู้ชม เนื้อเนื้อปลาเราก็จะทอดนะคะ เขาจะได้ไม่เละ ปรุงรสก็ง่ายๆนะ วันนี้เมย์จะใส่ผงชูรสด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครชอบใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ นี่ค่ะ ให้น้ำเดือดสักครู่นะคะ เสียงลมคุณผู้ชมเหมือนฝนจะตกนะคะ ใส่รสดีลงไปหน่อยนะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ค่ะเขาสุกดีแล้วเนาะ อ่า หมายถึงว่าน้ำเขาเดือดพลุ่งพล่านดีแล้ว แม่ก็จะใส่ผักสุกยากนะคะ กระหล่ำดอกกับแครอทเนี่ยจะใส่ลงไปก่อน นี่ค่ะ ทอดปลาค่ะ น้องแมวได้กลิ่น อันนี้เป็นผักสุกยากก็จะใส่ก่อน ถ้าใครมีแตงโมอ่อนมีมะละกออยากใส่ด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยน้ำมะขามนะคะ เมื่อกี้อันที่ให้โชว์มัน มันอยู่ตู้เย็นนานและไม่เลยคั้นใหม่ เราก็จะมีน้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลโตนดอะไม่หั่นไว้แล้วมันเป็นปึกๆ หรือใครใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ แกงส้มบางคนใส่กะปินะ บางคนใส่ปลาร้า แต่สำหรับแม่เอจะใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะปลาร้านะเมย์ก็จะเทน้ำปลาร้าใส่ไปประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราค่ะคุณผู้ชม ใครไม่มีปลาร้า ดิบแบบนี้ก็ใส่ปลาร้าขวดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก็รอเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เมย์ทอดปลาไปด้วยคุณผู้ชม อันนี้เขาจะสุกยาก เมย์จะชอบกินนิ่มๆคุณผู้ชมเลยต้องใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเขาเดือดทีเราก็จะปรุงเปรี้ยวปรุงเค็มปรุงหวานกับน้ำแกงเราเลยนะคะ เนี่ยเขาเดือดได้ทีละ เห็นไหมเขาเริ่มเดือดมาแล้ว เมย์ก็จะชิมน้ำแกงก่อนเลย โอเค มีเค็มนิดหน่อยนะ เมย์จะใส่เปรี้ยว ใส่หวาน บางคนจะกินแกงส้มหวาน บางคนกินไม่หวาน อันนี้ปรุงตามที่เราชอบนะคะ คุณผู้ชมคะ เราปรุงตามคนอื่นชอบ เราก็ไม่อร่อยของเราเนาะ เราชอบแบบไหน เราอร่อยแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ไม่ไม่เฟกนะคะ คือ ทำเนี่ยทำที่ตัวเองกินได้จริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้ชั่งตวงวัด เพราะว่า อ่า แต่ละคนน่ะไม่เท่ากันเนาะ บอกว่ากะหล่ำหนึ่งดอกก็ดอกเล็กดอกใหญ่อีกใช่ไหม อันนี้เป็นมะขามนะคะ แม่ชิมแล้วยังเปรี้ยวไม่พอนะ แม่จะใส่เปรี้ยวเพิ่ม นะคะ ใส่มะขามเพิ่มไปอีก ใส่เกลือเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เกลือป่น เกลือป่นเกลือเม็ดก็ได้ค่ะที่เรามีอ่ะ แล้วแม่ก็จะเพิ่มน้ำตาลอีกหน่อยนะ แม่ชอบรสที่กลมกล่อม กลมกล่อมแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม เอาตามคุณผู้ชมชอบเลยนะคะ แกงส้มต้องเคี่ยวถึงจะอร่อย ค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูปลานะคะ แม่ใส่แน่นไปหน่อยนะ อาจจะมีติดๆกันได้ แต่ไม่ติดกระทะค่ะ ค่อยๆกลับเขานะคะ แต่ถ้าเกิดมันติดกระทะแบบเนี้ยต้องขูดออก เออไม่ใช่ติดตะหลิวคุณผู้ชมแม่พูดผิด นี่ค่ะ ก็พลิกให้สุกเหลืองทีละด้านนะคะคุณผู้ชม ทีนี้เราก็จะทอดด้านนี้ให้เหลืองนะคะ ค่ะ เราไปดูน้ำแกงกันดีกว่าเนาะ นี่แม่ก็จะถือข้ามไปข้ามมาอย่างนี้เลยนะคะ พอดีว่าทำสองเตานะ นี่เลยน้ำแกงเราเดือดดีอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็มาชิมอีกทีนึง อืม เค็มหวานได้แล้ว เดี๋ยวเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะ แกงส้มต้องเปรี้ยวๆเนาะ แต่บ้านแม่เอ๋น่ะ ชอบเปรี้ยวน้ำมะขามนะคะ บ้านแม่เอ๋ไม่ใส่มะนาวนะ บางคนเขาจะบีบมะนาวเนาะในแกงส้ม อ่ะ เดี๋ยวใส่น้ำมะขามไปอีกค่ะ พอละทีนี้อร่อยละ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวรอเดือดเราก็จะใส่ผัก ใส่ผักบุ้งกับผักปัง นี่ค่ะได้แล้วนะ แม่ก็จะใส่เลย ใส่เดี๋ยวเขาก็ยุบคุณผู้ชมผักบุ้งกับผักปังเนี่ย ผักบุ้งเนี่ยเราปลูกเองเลยคุณผู้ชม ผักบุ้งหนา แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ จะกินก็มาทำกิน มันอาจจะมีช้ำๆนิดหน่อย คนให้ทั่วน้ำนะคะ เพราะว่าให้เขาโดนน้ำร้อนอ่ะ ไม่งั้นเขาจะดำ นี่ค่ะ อันเนี้ยผักนี้เราก็จะเคี่ยวให้นุ่มเลยนะคะ อืม ดูสิคะ น่ากินมากๆ แกงส้มผักรวมนะคะ ส่วนเจ้าผักกระเฉดเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลังคุณผู้ชม เวลาเราใส่ผักไปเขาก็จะจืดลงอีกหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรุงแบบเข้มข้นไว้รอเลย คุณผู้ชม แกงส้มเมย์ก็ได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะเปิดไฟอ่อนๆไว้เนาะ เวลาจะกินก็เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ ปลาเมย์ก็ได้ที่แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูปลากันค่ะคุณผู้ชม อ่า นี่ค่ะ ปลาเมย์ก็เหลืองสวยงามได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นกันเลยนะคะ ปิดไฟก่อนนะ นี่ค่ะ เราตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ใส่ถ้วยแยกไว้ ใส่ถ้วยใส่จานแยกไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตักแกงส้มกันนะคะ เราชอบปลาอะไรก็ได้นะคุณผู้ชม จะชอบปลาช่อน ปลานิลได้หมดเลย เสียงฝนตกต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม เสียงฝนอาจจะดังหน่อยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลย ค่ะ ผักกระเฉดนะคะ ขออภัยกับเสียงฝนนะคุณผู้ชม เราก็จะหยิบผักกระเฉดใส่ชามไว้เลย ไม่ต้องไปลวกนะคะ เดี๋ยวเขาไม่กรอบ ปลาค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นนะ เดี๋ยวเมย์ก็จะตักน้ำแกงใส่ นี่ค่ะ เราตักน้ำแกงราดไปบนกระเฉดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสุกพอดีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ผักกระเฉดเราก็จะกรอบนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าแกงส้มเนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยค่ะ ยิ่งไว้กินพรุ่งนี้เช้านะ อุ่นให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้ออีกนะ โอ้โห อร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ เต็มเต็มถ้วยเลย แกงส้มผักรวมของแม่เอ๋นะคะ ไม่ยากเลยมาดูกันใกล้ๆนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แกงส้มผักรวมนะคะ ง่ายๆลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ก็จะได้แกงส้มผักรวมที่อร่อยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ